เชิญแขกเข้ามาลิคิงคนเดียวเลย
เดี๋ยวเลยนะ
คนเดียว
ได้ครับเชิญนะครับเชิญเชิญเข้ามาห้างเมอรี่คิงกันดีว่าโยทำไรล่ะครับโยแต่บ้านไม่รู้โยทำไรไม่มีประโยชน์ไรเลยร้อนก็ร้อนนี่ตายโอ้งแอก็ไม่แล้วโอ้ยนักอกนักใจถ้ายังแอยังเบียร์เราก็ไม่ว่าไรกันเพราะครับรถไปไหนก็ได้คนยังเบียร์จะไม่แต่คนไม่เบียร์ล่ะขึ้นมาเที่ยวห้างนะมาแต่มาแต่ไม่ต้องเสือไรก็มาเที่ยวกันได้เมื่อเราไม่ต้องห่วงเลยแม่เอ้ยยืนอย่างน้อยหน่อยแล้วก็ยืนแต่หน้าลิฟต์ถกซอยสักเส้นแล้วก็สบายใจ
ไอ้ห่าไม่รู้เรื่อง
ติดคุกนะติดคุกไม่ใช่ว่าถกเฉยๆนะติดคุกติดคุกโยเซ่ห้าปีกินข้าวล่างเราไม่ต้องทำไรสบายมาก ใช่ไหมถ้าเราโยบ้านแล้วเราเดือดร้อนข้ามาเที่ยวห้างแต่กลับมากันเลยมากันเลยมากันให้ทุกวันเอเย็นสบายไม่ต้องห่วงเลยข้อรองอย่างเดียว ข้อรองพ่อแม่พี่น้องอย่าเที่ยวไปประท้วง ประท้วงประท้วงทำอะไรอ่ะ เวลาตายห้องมาแล้วใครรับผิดชอบ ให้รัฐบาลรับผิดชอบรัฐบาลรับผิดชอบไม่ได้ เพราะรัฐบาลไม่ใช่ชายพ่อแม่ไปแต่ยืนประท้วงนางประท้วง ขอบคุณมากเลยสมัครใจร่วมกันกับผักผม ไอ้นี่ไม่ต้องกลัวแล้วครับไม่ต้องไปประท้วง เดือดร้อนเดือดร้อนส่งตัวแทนมาเจรจากับผมตัวต่อตัว ไม่ต้องไปทำให้ชาวบ้านก็เดือดร้อนเราไม่ใช่หัวใจควายแต่ผักพวกก็ดึงมั่งไม่ดึงมานู่มั่งดึงมานี่มั่งเราไม่ใช่หัวใจควาย เศรษฐกิจมันไม่ดีมาตั้งแต่สมัยไหน มาถึงสมัยนี้ให้ดีเริ่มเป็นไปไม่ได้ขี้ยุคขี้สมัยมาแล้วก็เหลือกันมาแล้วรัฐบาลไหนก็แล้วแต่เศรษฐกิจมันย่ำแย่มันย่ำแย่โยพันนี้เพราะคนไทยด้วยกันเนี่ยถ้ามันย่ำแย่ เราไม่ต้องไปกลัวอะไรใคร ไม่ต้องกลัวถึงไอ้เผาโรงเรียนนี่พันเพื่ออะไรเตะว่างระเบิดแต่ไหนผมไม่ยอมหยุดสภาและไม่ยอมลาออก
ว้า โอ้ยดีจริงๆมีมงคนเดียวเลยแรงร้อยร้อยร้อยจังหูเลยร้อยมากๆเลยหยัดแมง
ชอ
ชาติเปรตอยู่นะ
ด่า
เวรกรรมแท้ๆเชียว
ไม่เราก็เรื่องเขาราว
เออ